สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถเหล็กมาจอเร็ตเซตใหม่วางจำหน่ายอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นช่วงนี้นั่นก็คือเซตของ Chocolate Factory Thailand นะ โอ้โหคันละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ ไปจัดมาเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้คนที่รักแจ่มไม่เบาเลยทีเดียวครับทุกคนครับสำหรับ Chocolate Factory Thailand นั้นเขาก็เป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านขายขนมที่มีของอร่อยเยอะแยะมากมายครับทุกคนมีสาขาอยู่ที่หลายสาขานะไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่เขาใหญ่นะหัวหินครับพัทยาแล้วก็สาขาที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าดังๆต่างๆนะครับไฮไลท์ขนมอร่อยก็คงจะหนีไม่พ้นบรรดาช็อกโกแลตสวยๆแล้วก็อร่อยด้วยครับทุกคนใครว่างๆลองไปนั่งชิลๆรับประทานดูโอ้โหรับรองว่าเอารถเหล็กไปด้วยนี่แจ่มไม่เบาครับทุกคนครับในส่วนของรถเหล็กมาจอเร็ตเขาก็ทำออกมาสองแบบครับ Chocolate Factory นะครับก็จะมี Volkswagen Beetle นะกับ Volkswagen ที หนึ่ง นะครับแพ็คเนี่ยจะเป็นแพ็คแบบใหม่ครับเราจะมองเห็นตัวรถทั้งสองด้านครับเป็นพลาสติกใสนะ ตัวกระดาษเนี่ยจะเป็นคล้ายๆช็อกโกแลตนะเออนะของรถเต่านี่จะสีอ่อนกว่าของรถตู้จะสีเป็นช็อกโกแลตเข้มกว่าเหมือนกันเถอะนะครับด้านบนเนี่ยจะมีโลโก้ของมาจอเร็ตตรงนี้เอาไว้แขวนได้นะโลโก้ของ Chocolate Factory The Chocolate Factory Thailand แล้วก็มีรถมาให้หนึ่งคันแล้วก็เป็น Volkswagen Beetle นะตัวพื้นใต้รถนี่ก็จะเป็นแบบพื้นถนนด้วยนะพลาสติกใสมองเห็นทั้งสองด้านสามารถเอาแพ็คมาตั้งได้ครับด้านหลังแพ็คจะมีรายละเอียดบอกว่า Majorette Chocolate Factory Collect them all คือมีสองแบบครับ Volkswagen ที หนึ่ง เปิดหลังคาได้กับ Volkswagen Beetle รถเต่านะครับจัดจำหน่ายในประเทศไทยเราก็เป็นบริษัทซิมบาทอยประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับทุกคนครับออกมาจากแพ็คเรียบร้อยมาดูรายละเอียดกันครับทุกคนนะแผงแพ็คพลาสติกใสนะครับนะเอาออกเลยครับนี่นะครับอ่ามาดูที่ตัวรถครับตัวรถจะเป็น อ่าโอ้โหสีช็อกโกแลตสวยเลยครับทุกคนนะเออนะใต้ท้องรถนี่เป็นพื้นช็อกโกแลตสีอ่อน นะครับ Made in Thailand นะครับนี่นะโอ้โห นะ Beetle Volkswagen Beetle อัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบสี่นะครับทุกคนมาดูรายละเอียดของรถตัวรถจะเป็นสีช็อกโกแลตนะครับนี่สีช็อกโกแลตแล้วก็มีช็อกโกแลตครีมครีมสีขาวแซมนะครับด้านข้างรถจะเขียนว่า ช็อกโกแลต The Chocolate Factory นะครับแล้วก็ด้านหน้าโอ้ตรงนี้เปิดฝากระโปรงได้ทุกคนนะเออนะครับอ่านี่นี่นะครับนี่เปิดฝากระโปรงได้นะนะครับไฟหน้าแบบพลาสติก นะครับปิดฝากระโปรงลงมานะครับด้านบนก็มีโลโก้ The Chocolate Factory นะเออแล้วก็เป็นล้อยางด้วยนะรุ่นนี้นะครับทุกคน นี่เป็นล้อยางนะครับล้อยางอันนี้ล้อจิกล้อให้ดูล้อยาง <laughs> นะครับล้อยางนะครับกันชนหน้าแอร์สีอ่อนๆกว่าแล้วก็กันชนหลังนะครับมีไฟท้ายมาให้แบบโคตรเท่แม่ภายในเป็นพวงมาลัยทรายสีออกครีมครีมนะนะครับทุกคนนะครับนี่ นะไปจัดกันได้ครับล้อยางซะด้วยนะครับอ่ะอ่ะมาดูของรถตู้ทีหนึ่งนี่ครับก็มี แผ่นรองมาให้นะครับเหมือนกันนะครับทุกคนเป็นเหมือนถนนนะครับพื้นถนนนะครับ อ่ามาดูส่วนตัวรถนะครับใต้ท้องรถก็มีรายละเอียดบอกนะครับนี่ครับ Volkswagen ที หนึ่ง นะครับอ่าตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบเก้า นะครับตัวรถจะเป็นออกสีแดงๆนะครับสีแดงๆแล้วก็มีสีออกครีมครีมขาวๆแซมนะ นะครับลายก็จะเป็นลายช็อกโกแลตต่างๆครับทุกคนตรงนี้เขียนว่า The Chocolate Factory นะแล้วก็ตรงนี้มีโลโก้ The Chocolate Factory แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า Make Chocolate Your นะด้านบนก็เป็นโลโก้ The Chocolate Factory นะด้านนี้เช่นกันนะครับ Volkswagen นะโลโก้ไฟหน้า นะครับอ่ะนี่ด้านหลังก็มีโลโก้แล้วก็ Make your Make Chocolate Your นะก็เปิดดูกันนี่เปิดตรงนี้นะ นี่เปิดสองส่วนฟืบอ่าเปิดมาแล้วเจอโลโก้อยู่ด้านในอีกนะ The Chocolate Factory แล้วก็เปิดบานพับตรงนี้ ฟืบอ่าฮ่านี่นะ เป็นเคาน์เตอร์ ขาย ช็อกโกแลต <laughs> โคตรแจมโคตรแจมนะครับทุกคนเออนะครับเข้าท่าเข้าท่านี่ ไปจัดกันได้นะครับนี่โอ้โห วางคู่กัน นะรถขายช็อกโกแลตทั้งสองคันนะครับทุกคนนะนี่ครับช็อกโกแลต ใครชอบรถ Chocolate Factory นะไปจัดกันได้อยู่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับคันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแม่สวยๆทั้งนั้นครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C สกุลด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ